เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทีมเราที่เริ่มคลี่คลายขึ้นมาตามลำดับและเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างยิ่งยวดเสียด้วย เมื่อวันก่อนทางวินนี่โอคอนเนอร์นักข่าวจากทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษได้เข้าชมการฝึกซ้อมของทีมเราที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสร หนึ่งในสิ่งที่เขาสังเกตเห็นได้ในตอนนั้นก็คือการกลับมามีส่วนร่วมกับกิจกรรมบางส่วนของทีมสำหรับทางไรอันกราเวนแบร์กมิดฟิลด์ดัชแมนแม้ว่าในตอนนั้นเจ้าตัวจะยังไม่สามารถที่กลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มสูบกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้ก็ตามที ทั้งนี้ทางกราเวนแบกเองหายหน้าจากทีมของเราไปนานนับตั้งแต่ที่เขาดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไประหว่างเกมรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเมื่อเดือนที่แล้วในจังหวะที่โดนทางมอยเซสไกเซโดห้องเครื่องค่าตัวแพงโอเวอร์ของพวกเขาย่ำใส่เข้าที่ข้อเท้าไปแบบเต็มๆนั่นทำให้เจ้าตัวเล่นต่อไปไม่ไหวและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของการแข่งขันเลยด้วยซ้ำแรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาอาจจะต้องพักรักษาตัวยาวนานหลายเดือนแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรเราก็ออกมายืนยันแล้วว่าในการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นตัวของกราเวนแบกกลับมาร่วมฝึกซ้อมแบบเต็มสูบได้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา นั่นอาจจะทำให้เขาได้มีรายชื่อเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกกับทางสปาร์ตาปรากในคืนวันนี้ด้วยแต่หมุดหมายที่เป็นไปได้มากกว่าก็น่าจะเป็นทางเกมแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดในช่วงสุดสัปดาห์โดยตลอดการฝึกซ้อมดังกล่าวนั้นกราเวนแบกก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าเมื่อเขาได้กลับมามีส่วนร่วมทั้งทุก session กับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาตั้งแต่ต้นจนจบ ในอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูสภาพความฟิตของแนวรุกที่สำคัญที่สุดในแดนหน้าของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์หลังจากเขาสลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองได้ตลอด2เกมหลังสุดทั้งในนัดบุกไปถล่มเอาชนะสปาร์ตาปรากมาได้ที่สาธารณรัฐเช็กเมื่อสัปดาห์ก่อนและเกมบิ๊กแมตช์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสมอกันไป1-1ตอนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าตัวของทางเยอร์เกนคล็อปเองพยายามที่จะใช้งานเขาอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บซ้ำขึ้นมาอีก อย่างไรก็ตามล่าสุดทางนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ออกมาเปรยว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นซาลาห์กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในนัด return กับทางสปาร์ตาปรากในค่ำคืนนี้ มันเป็นไปได้นะที่เราจะให้โมซาลาห์ลงเล่นนานกว่าในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้คล็อปกล่าว ใช่เลยเขาพร้อมแล้วเขามีความฟิตอย่างเต็มที่ในตอนนี้ทุกอย่างดูดีเราไม่จำเป็นจะต้องมาจัดการกับเรื่องเหล่านั้นอีกแล้วแต่ผมยังไม่มั่นใจว่าเขาจะเล่นเต็ม 90 นาทีได้ไหมและผมก็ไม่มั่นใจอีกด้วยว่าเราควรจะทำเช่นนั้นหรือเปล่า แต่เขาเองพร้อมแล้วสำหรับการลงสนามเป็นตัวจริงนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นไปที่จริงแล้วเขาพร้อมสำหรับการเป็นตัวจริงมาตั้งแต่เกมก่อนแต่คุณยังไม่รู้ว่าจะให้เขาลงเล่นได้นานแค่ไหนถึงจะมีความเหมาะสม นั่นเป็นปัญหาเสมอยามที่นักเตะเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่ามันมีเกมไหนที่ผมต้องมานั่งคิดว่าโมซาลาห์ลงเล่นไม่ได้แล้วเราจะไม่ได้มีปัญหาใดๆผมไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเลยนะดังนั้นการไม่มีเขามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยแต่เรายังคงมีเกมพรีเมียร์ลีกให้ลงเล่นกันอีก10นัดเราก็ยังมีเกมฟุตบอลถ้วยอีกหลายนัดและรวมถึงการแข่งขันในฟุตบอลยูโรด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวดีต่อเนื่องสำหรับทีมของเราหลังจากเมื่อวานนี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรเพิ่งออกแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการในการแต่งตั้งทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬามือทองของเราให้กลับมาทำหน้าที่กับทางสโมสรอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นในตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมและมีอำนาจแบบเต็มไม้เต็มมือในการบริหารจัดการสิ่งต่างๆเมื่อเขาจะเข้ามารับตำแหน่งเป็น CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกันเลยทีเดียว ทว่าล่าสุดทีมของเราก็ได้บรรลุข้อตกลงกับอีกหนึ่งดีลสำคัญในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ด้วย นี่คือตำแหน่งที่เราตามหามาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้หลังจากทางยอกชมัคเคอร์อดีตผู้อำนวยการกีฬาคนก่อนไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากทางสโมสรออกไปและต้องอำลาทีมไปตอนสิ้นสุดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางดาเมดเซตนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันเลยว่าเรากำลังเตรียมประกาศแต่งตั้งทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนดังของทางบอร์นมัธเข้ามารับตำแหน่งดังกล่าวที่แอนฟิลด์ในเร็วๆนี้ตามหลังทางเอ็ดเวิร์ดแบบติดๆกันเลยทีเดียว ทั้งนี้เขาได้รับความเห็นชอบทั้งจากตัวของเอ็ดเวิร์ดเองที่เป็นคนผลักดันดีลอย่างรวดเร็ว ผู้บริหารของสโมสร ตลอดจนตัวของทางฮิวจ์ที่ก็ยินดีอย่างยิ่งกับโอกาสในการก้าวขึ้นมาทำงานให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลของเรา การแต่งตั้งแรกที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือริชาร์ดฮิวจ์นะเซตกล่าว เรารู้ดีว่าเขากำลังจะอำลาสโมสรบอร์นมัธไป หลังพวกเขาได้ออกแถลงการประกาศเรื่องนี้ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ในตอนนี้เขากำลังจะมารับงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูล นี่จะเป็นการแต่งตั้งครั้งสำคัญอีกหนของพวกเขา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นทางลิเวอร์พูลเฟ้นหาเพชรเม็ดงามมามากมาย และไปคว้าตัวพวกเขามาในตลาดซื้อขายนักเตะมาร่วมทีมได้สำเร็จ นั่นแหละคือจุดที่มีความสำคัญ ซึ่งช่วยเกื้อหนุนให้พวกเขาประสบความสำเร็จมาอย่างมากมาย การที่พวกเขาสามารถทำเช่นนั้นได้ พวกเขาก็มีทีมงานซื้อขายนักเตะที่แข็งแกร่ง โดยก่อนหน้านี้ก็เป็นทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนี่แหละที่เป็นคนดูแลในส่วนนี้ จนกระทั่งเขาลาออกจากตำแหน่งไป มันเลยกลายมาเป็นภาระงานของตัวเยอร์เกนคล็อปและทีมงานซื้อขายนักเตะคนอื่นๆ แต่ในตอนนี้เมื่อคล็อปกำลังจะอำลาทีมไป การได้ฮิวจ์และเอ็ดเวิร์ดเข้ามาเลยจะกลายมาเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมแต่งตั้งทางริชาร์ดฮิวจ์เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาฟังคำยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ซึ่งก็ได้ออกมาตอกย้ำในประเด็นนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าสโมสรของเราสามารถบรรลุข้อตกลงทุกอย่างในดีลนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ริชาร์ด ฮิวจ์บรรลุข้อตกลงในการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและมันจะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้โลมาโนโพสต์ หลังจากที่เขาทำงานได้อย่างสุดยอดกับทางบอร์นมัธร่วมกับ CEO อย่างทางนิวเบรกเขาจะอำลาสโมสรไปตอนจบซีซั่นเพื่อมาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะ ทั้งนี้เมื่อนักข่าวชื่อดังถึง2คนได้ออกมายืนยันตรงกันเช่นนี้ โอกาสที่เรื่องนี้จะพลิกผันจึงแทบจะไม่มีแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกประเด็นข่าวที่มีความสำคัญในการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปกันบ้าง หลังนี้คืองานที่ตัวของไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ฟุตบอลและริชาร์ด ฮิวจ์ว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก โดยเป้าหมายเบอร์หนึ่งของพวกเขาณเวลานี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นทางชาบี้ อลองโซนายใหญ่ไฟแรงของห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซนที่ทำผลงานได้อย่างฮอตฮิตติดลมบนอยู่ในเวลานี้ จนกลายมาเป็นหนุ่มที่เนื้อหอมมากที่สุดในวงการลูกหนังโลก อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mirror สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันว่า ในตอนนี้ฮิวจ์ได้ชิงลงมือไปก่อนแล้วอย่างว่องไว ด้วยการเข้าพูดคุยในเบื้องต้นกับทางอินากิ อิบันเยส เอเย่นส่วนตัวของอลองโซ หลังพวกเขามีความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันเป็นทุนเดิมทำให้การเจรจาพูดคุยต่างๆ มีความสะดวกโยธิน ทั้งนี้อิบันเยสเคยเจรจากับฮิวจ์มาแล้ว ตอนที่บอร์นมัธทาบทามทางอันโดนี อิราโอราเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมพวกเขาตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนทำให้มีความรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี ทว่าทางสโมสรของเรายังไม่ได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการไปหาเรเวอร์คูเซนเพราะไม่อยากจะไปส่งผลกระทบต่อสมาธิในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา นั่นจึงทำให้เราเลือกเข้าทางเอเย่นส่วนตัวของเขาเป็นอันดับแรก และแน่นอนว่าการที่ฮิวจ์มีความสัมพันธ์อันดีกับเอเย่นส่วนตัวของอารองโซจึงมีส่วนช่วยเหลือการพูดคุยในดีลนี้ได้เป็นอย่างมาก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ